อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับทุกท่านเลยอันดับแรกนะครับให้ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยนะครับก็ให้มีความรักใคร่สามัคคีกันนะครับ
ความประทับใจกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยนะครับก็คือความอบอุ่นของอาจารย์ที่ ท่านตั้งใจ สั่งสอนเราให้เรามีความรู้ให้มากที่สุด เพราะว่าด้วยความหวังดีของอาจารย์นะครับ ทุกๆ คนก็อยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีความรู้ จากคณะที่เราเรียนให้มากที่สุด อยากจะให้เรา ให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ตั้งใจเรียนเรียนให้จบ อันดับที่สองคือ ใช้ชีวิตกับสังคมให้เป็น แล้วเราจะอยู่ในสังคมในโลกความเป็นจริงได้ ครับ
คำว่าโอกาสเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเรา นะฮะมันอยู่ที่ว่าเราจะสร้างโอกาสให้ตัวเอง ได้มากน้อยแค่ไหน พวกเราเหมือนกันจะสร้างโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่า เพราะมีโอกาสแล้ว เราหยิบฉวยมันหรือเปล่า เรารับโอกาสนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีให้ตลอดเวลา เมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่เราต้องไขว่คว้าไปก่อน ดีไม่ดีอะไรเราก็ค่อยไปสร้างโอกาสครั้งใหม่นะฮะ แล้วก็ล้มแล้วอย่าล้มแล้วอย่านอน ลุกขึ้นมาใหม่นะฮะก้าวไปใหม่ ล้มแล้วลุกนะครับ ลุกแล้วสร้างโอกาสครั้งใหม่ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ โอกาสที่เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง